อธิบดีศาลชี้ ม็อบขู่ศาลถึงหน้าศาล ไม่มีที่ไหน ไม่มีที่ไหนในโลก นะครับ ไม่ใช่การใช้สิทธิ์ แต่เป็นการก้าวร้าว นะครับนี่อธิบดีศาลออกมาชี้ ว่าไม่มีที่ไหนในโลกแล้วครับ ไปกดดันศาล ถึงหน้าศาล ไม่ใช่การใช้สิทธิ์แต่เป็นการก้าวร้าว ผมก็มองว่าเป็นการก้าวร้าวเหมือนกันแหละครับแต่เหตุที่ก้าวร้าวเพราะอะไร เพราะเขาเคลือบแคลงใจในกระบวนการยุติธรรม ว่ามันอาจจะมีอำนาจลึกลับอาจจะมีอำนาจแทรกซ้อน เหตุที่ แกนนำราษฎรไม่ได้รับการประกัน ผมก็ไม่อาจจะก้าวล่วงได้ไปมากกว่านี้แต่จะเอา คำสั่งศาลอาญานะครับ มาให้พี่น้อง ได้รับฟังซะหน่อย เพื่อเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบ ว่าในอดีตนี่มันเป็นอย่างไร มันต้องมีการเปรียบเทียบนะครับเพื่อพี่น้อง จะได้เข้าใจ ในบริบทที่ผ่านมาจนถึงกระทั่งบัดนี้ ว่ามันเป็นอย่างไร วันที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2557 ถาวรเสนเนียม แกนนำกปปส.ที่ติดคุก2 วันตอนนี้ก็หลุดจากรัฐมนตรีกบดานเงียบฉี่ กบดานยังไม่พอ พอหลุดจากรัฐมนตรี ออกมาบอกพี่น้องประชาชนว่าช่วยส่งเสียงตะโกนไปยังรัฐบาลหน่อย เพราะการปฏิรูปของเรายังไม่คืบหน้า พอมันหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีพูดถึงการปฏิรูปขึ้นมาเลย ตอนมีอำนาจราชศักดิ์ไม่รีบผลักดันให้มีการปฏิรูปทุกด้าน นะครับ พวกนี้ใช้ไม่ได้มันชั่วจนตายละคิดว่านะ ผมไม่ได้แช่ง ไม่รู้จักกลับเนื้อกลับตัวถาวรเสนเนียมไปร้องต่อศาลแพ่งในขณะนั้น มีม็อบกปปส.ยึดกรุงเทพยึดศูนย์ราชการยึดกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับรัฐบาลในขณะนั้นก็จะสลายการชุมนุมหรือขอคืนพื้นที่อะไรก็ว่ากันไปถาวรเสนเนียมไปร้องนะครับผมอ่านให้หน่อย บอกว่า ไปร้องต่อศาลแพ่ง ให้เพิกถอนพรกฉุกเฉินตอนนั้นมีพรกฉุกเฉินถาวรเสนเนียมก็ไปร้อง ต่อศาลแพ่งให้ เลิกให้รัฐบาลนี่เลิกพรกฉุกเฉิน นะครับและห้ามสลายการชุมนุม นะครับ องค์กรคณะศาลแพ่งมีคำพิพากษาออกมาว่า นะครับ พิพากษาออกมาว่า ห้ามสลายการชุมนุม 1 2 ห้ามยึดอายัด สินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้ในการสนับสนุนการชุมนุม พี่น้องฟังช้าๆนะครับ 3 ห้ามตรวจค้นห้ามนี่คือห้ามรัฐบาลนะ ห้ามตรวจค้นหรือถอนสิ่งปลูกสร้างของผู้ชุมนุม 4 ห้ามสั่งห้ามผู้ชุมนุม ห้ามสั่งห้ามผู้ชุมนุม ซื้อขายสินค้า เครื่องอุปโภคบริโภคที่ใช้ในการชุมนุม 5 ห้ามปิดการจราจร เส้นทางคมนาคม ห้ามไม่ให้ปิดการจราจรม็อบจะไปทางไหนนี่นะครับห้ามปิดการจราจร 6 ห้ามสั่งห้ามผู้ชุมนุม ห้ามสั่งห้ามชุมนุมตั้งแต่5คนขึ้นไป5คนขึ้นไปชุมนุมได้รัฐบาลต้องห้ามสั่งนะว่าห้ามชุมนุม5คนขึ้น เอาข้อที่7ห้ามสั่งห้ามใช้เส้นทางคมนาคมตามที่กำหนดไว้ในประกาศ อันนี้ฟังย้ำนะครับห้ามสั่งห้าม ใช้เส้นทางคมนาคมตามที่กำหนดไว้ในประกาศในพรกฉุกเฉินนะว่าห้ามใช้เส้นทางนั้นเส้นทางนี้ศาลสั่งบอกห้ามไม่ได้ อ้าวทีนี้ไหนอะเดี๋ยวมีอีก อ้าวข้อที่8ห้ามสั่งห้ามผู้ชุมนุม ห้ามใช้อาคาร คือฟังนี่ก็จะยากพี่น้องบางทีนี่ ห้ามสั่งห้ามผู้ชุมนุมห้ามใช้อาคารคือตอนนั้นเขาไปยึดกระทรวงมหาดไทยไปยึดศูนย์ราชการเนี่ยเขาบอกรัฐบาลห้ามใช้อาคารไม่ได้นะ ไปห้ามม็อบไม่ได้เขาใช้ไป 9 ห้ามสั่งห้ามบุคคล นี่สำคัญ ห้ามสั่งห้ามบุคคลเข้าออกพื้นที่การชุมนุม 9 ข้อนี้แหละครับพี่น้องที่มีปัญหาตอนนั้นเนี่ยมีคนมองว่า กระบวนการยุติธรรมค่อนข้างลำเอียงเช่นกัน นะครับ ผมก็ติดตามไม่ละเอียดเท่าไหร่เห็นไหมล่ะครับ ห้ามทุกอย่างว่ารัฐบาลอย่าให้เขาชุมนุมไปนะ แต่เวลาพี่น้องราษฎรเนี่ย ไปชุมนุมตู้คอนเทนเนอร์มา เอ้าตำรวจมา ไปตั้งหมู่บ้านอะไรทะลุฟ้าหน้าทำเนียบเขาก็ไปรื้อ การปฏิบัติ กับประชาชนขณะนี้แตกต่างกับการปฏิบัติต่อกลุ่มกปปส.เป็นอย่างยิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่พี่น้องประชาชนคนไทยผู้รักความเป็นธรรมที่เขาจับจ้องมอง ว่ามันไม่ค่อย จะ ถูกต้องเท่าไหร่พูดง่ายๆว่าอธิบายยากเหมือนกันละครับพี่น้อง ก็เลยสิ่งเหล่านี้แหละครับ ทำให้พี่น้องประชาชนคิดน้อยอกน้อยใจ นะครับว่าถ้ายังหดหู่ยังไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้นี่ ฝ่ายเรียกร้องประชาธิปไตยฝ่ายที่ ยืนหยัดยืนยัน ว่าจะต้องมีการแก้ไข ปัญหาความไม่เป็นธรรมต่างๆนี่ ถ้าเรายังปล่อยอย่างนี้ปัญหามันก็จะยิ่งสะสมหมักหมมยิ่งขึ้น เขาก็เลยออกมาเรียกร้อง ก็เหมือนการจะส่งสัญญาณไปว่าถึงเวลาจะต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอนไม่ว่าตำรวจอัยการศาล นะครับ9ข้อนี้แหละครับพี่น้องฟังดูเถอะครับว่าเหมือนจะเป็นการให้ท้ายผู้ชุมนุม ไม่รู้ผิดกฎหมายหรือเปล่าอีกผมนี่ ทีนี้ผิดกับแกนนำราษฎร ที่ไปจับขังอยู่นี่ไอ้พวกนี้นี่ ขอโทษที่หยาบไปหน่อย น้องๆนิสิตนักศึกษาเยาวชนเหล่านี้เนี่ย ผมดูแล้วนะครับเขาใช้แต่วาจา ไม่ได้สร้างความเสียหายต่อการอะไรมากมายก่ายกองเลย ถ้าเทียบกับกปปส.หรือพันธมิตรกปปส.พันธมิตรถูกคดีมันก็ประกันตัวแล้วออกไปชุมนุมใหม่ นะครับ พี่น้องก็ทราบดีแต่ แกนนำราษฎรแกนนำเหล่านี้ไปถูกดำเนินคดีนี่ ไม่สามารถจะประกันตัวได้มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติเป็นอย่างยิ่งจึงมีการอดข้าวประท้วงมีการโกนหัวหน้าศาล เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนรัฐบาลจะมองข้ามไม่ได้โดยเด็ดขาดอาจจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวอาจจะเป็นไฟลามทุ่ง อย่าประมาท นะครับเรื่องเหล่านี้ถ้าไม่ได้รับการคลี่คลาย ให้หายเคลือบแคลงสงสัย บานปลายแน่นอนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก้าวรี่ร้อนก้าวอี้หักอย่างแน่นอน ผมฟันธงอย่างนั้น และขอให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่ไปร่วมกัน นะครับท่านได้ทำเพื่อประชาชนคนส่วนใหญ่ นะครับทำเพื่อความยุติธรรมทั้งแผ่นดินไม่ใช่ตัวเองทั้งสิ้นผมกราบเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบไปเวทีไทยไม่ทนเนี่ย ผมต้องหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ ผมไม่ใช่เป็นคนมีฐานะอะไร นะครับผมเองอยากอยู่อย่างสงบอยากกรีดยางถางป่าอยากทำอาชีพของผม ไม่ใช่อยากจะไปร่วมเลยแต่ เมื่อนึกถึงว่าวันหนึ่งเราจะต้องตายจากโลกนี้ไปโดยไม่รู้ว่าตายวันไหน แล้วเราจะอยู่หาความสุขความสำราญแต่ตัวเองอย่างนั้นหรือในขณะที่ประเทศมันร้อนเป็นไฟในขณะที่พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ยังถูกเอารัดเอาเปรียบด้วยกฎหมาย นะครับก็เลยต้องเสียสละความสุขส่วนตนตรงนั้นไปร่วม เวทีไทยไม่ทนเพื่อขับไล่รัฐบาลทรราชออกจากประเทศชาติไป หลายคนก็ไม่ชอบว่าทำไมไปไล่รัฐบาลมันอยู่ดีๆนี่ทำไมมันมาช่วยแก้ปัญหาโควิดล่ะ นะครับถ้ารัฐบาลดีที่มีความเห็นอกเห็นใจแก่พี่น้องประชาชน ทำงานเพื่อประชาชนไม่ใช่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์แก่พวกแก่พรรค มันไม่ทุลักทุเลอย่างนี้แหละครับ นี่ไงจึงต้องขับไล่จึงต้องมีการปฏิรูปปฏิวัติประเทศครั้งยิ่งใหญ่ถ้าไม่อย่างนั้นไทยจะเป็นทาสตลอดไป พี่น้องประชาชนหลายคนก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วครับเขาเรียกว่าไทยเฉยมัวแต่หาความสุขไปวันๆโอ้ยใครมาเป็นรัฐบาลฉันก็อยู่อย่างนี้แหละ นะครับ เพราะเขามัวแต่หวงสมบัติหวงการงานหวงทรัพย์สินที่มี ไม่อยากจะมีเรื่องมีราวเขาอยู่ได้ก็อยู่กันไปประเทศนี้มันไม่ใช่ของเราคนเดียว คือเขาคิดแต่อยู่เพื่อหาความสุขไปวันๆแหละแต่เขาไม่รู้หรอกว่าประเทศชาติมันจะบรรลัย ถ้าประชาชนไม่สนใจ นะครับในระยะยาวเบื้องต้นเราอาจจะมีความสุขแต่ระยะยาวเนี่ย ทรัพย์สมบัติของท่านในประเทศมันลุกเป็นไฟประเทศมีการจลาจลขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะมีการปล้นสะดมอะไรมากมายมันอยู่ไม่ได้แหละครับเพราะฉะนั้นพี่น้องจะต้องร่วมมือร่วมใจ นะครับติดตามข่าวสารเราอย่าให้ รัฐบาลที่มันไม่ได้มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อประชาชนเนี่ยอยู่ในอำนาจอีกต่อไปตอนนี้ผมไม่ได้โทษพลเอกประยุทธ์แล้วพลเอกประยุทธ์แค่ปลายเหตุแต่ไอ้พรรคทรราชทั้งหลาย ที่ไปหนุนพลเอกประยุทธ์นี่ นะครับทำให้พลเอกประยุทธ์มีกำลังวังชาอยู่ได้แต่ถ้าพรรคการเมืองเหล่านี้คิดถึงหัวอกประชาชนว่าเราได้มาหลอกประชาชนมาขอคะแนนอย่าเป็นสสไปเป็นรัฐบาล แต่ไม่ได้ทำตามมติประชาชนไปสนับสนุนคนปล้นอำนาจมาเป็นนายก เท่ากับโกหกประชาชนทำบาปทำกรรมกับประชาชนสมควรที่จะถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลไถ่บาป แต่พวกนี้มันบาปหนาพูดได้ตาย มันก็อยู่อย่างนั้นแหละครับเราต้องอาศัยพลังประชาชนคนที่มีปัญญาลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง นะครับ ก็ไปนอกเรื่องนอกราวเลยทีนี้นี่ เอา ทีนี้บิ๊กแสนสิริ นะครับเอาข่าวซะหน่อย แสนสิรินะครับชื่อนายเศรษฐา นะครับทวีสิน นะครับเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ นะครับแสดงความคิดเห็นว่าการที่รัฐบาลปิดกั้น ไม่ให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดหาวัคซีนเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีนี่รัฐบาลผิดพลาดเป็นอย่างยิ่ง มันอาจจะโรคระบาดจะบานปลายกลายพันธุ์ พี่น้องประชาชนจะบาดเจ็บล้มตายติดเชื้อร้ายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นวอนให้รัฐบาลทบทวน ว่าให้ภาคเอกชนที่ก็มีความพร้อม นะครับในด้านต่างๆนี้ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเร่งรัดหาวัคซีนที่ดีราคาถูก มาให้ประชาชนได้ฉีดทันท่วงทีถ้าปล่อยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จัดการแต่เพียงผู้เดียว เรียบร้อยพลเอกประยุทธ์บอกว่าปลายปีนี้จะฉีดได้หมดมันช้าไป โรคระบาดทางลมหายใจเนี่ยมันรุนแรง ปลายปี มันจะไหวหรือ นะครับแล้วทำไม ประเทศนี้ไม่ใช่เป็นของครอบครัวพลเอกประยุทธ์ นะครับแล้วทำไมไม่ปล่อยให้ ผู้ที่มีความปรารถนาดีต่อประเทศชาติประชาชนนักธุรกิจก็ดี นะครับนักการเมืองต่างๆก็ดี ได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาไม่ใช่ไปออกพรก ฉุกเฉินแล้วยึดอำนาจของรัฐมนตรียึดอำนาจสสสภาก็เปิดไม่ได้หรือพลเอกประยุทธ์ต้องการจงใจ ให้โรคระบาดอย่างนี้มันดำรงคงอยู่ต่อไปเพื่อตัวเองจะได้อยู่ในอำนาจ ใครก็ตรวจสอบไม่ได้การใช้จ่ายงบประมาณในการแก้ไขโควิดมันโปร่งใสแค่ไหนสภาก็ตรวจไม่ได้ หรืออยู่เพื่อกลบเกลื่อนความผิด กลบเกลื่อนความผิดไปวันๆโดยการ เอาประเทศชาติประชาชนเป็นตัวประกัน นะครับ